เรื่องของทะเบียนรถปรากฏว่าทะเบียนรถที่เกิดเหตุอะค่ะมันไม่ตรงกันอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบอีกนะคะคุณผู้ชมคะชวนคุณผู้ชมทำบุญกันหน่อยในวันอาสาฬหบูชาแล้วก็วันเข้าพรรษานะคะจะตรงกับวันที่ 13 แล้วก็ 14 กรกฎาคมค่ะทางสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะร่วมบริจาคสมทบทุนในการไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อมอบให้กับคนตาบอดที่เป็นเกษตรกรและก็ครอบครัวถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและก็สังฆบูชาภายใต้เงื่อนไขที่คนตาบอดและก็ครอบครัวห้ามนำโคนำกระบือที่ได้รับจากการไถ่ชีวิตแล้วไปฆ่าหรือว่าขายนะคะโดยครั้งนี้สมาคมจะเดินทางไปไถ่ชีวิตโคกระบือที่ พอบางกอกฟาร์มค่ะอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีจำนวน100ตัวแบ่งเป็นโค80ตัวแล้วก็กระบือ20ตัวนะคะ คุณผู้ชมสามารถร่วมทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือให้รอดจากการเชือดของโรงฆ่าสัตว์และช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้คนตาบอดทั่วประเทศโดยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีเลขที่บัญชีนะคะ 103-847-3316 ประเภทบัญชีกระแสรายวันชื่อบัญชีสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ 0899946656 หรือ 020366988 นะคะทางแอปพลิเคชัน LINE ID ค่ะ @tabc2016 หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะคะในการนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสามารถร่วมบริจาคได้ตามจิตศรัทธาของคุณผู้ชมเลยหรือจะบริจาคเป็นตัวก็ได้นะคะโคเนี่ยตัวหนึ่งราคา 28,000 บาทแล้วก็กระบือราคา 30,000 บาทค่ะการทำบุญแล้วแต่จิตศรัทธานะคะอย่างที่บอกไปแล้วการทำบุญในครั้งนี้นอกจากจะได้ช่วยเหลือชีวิตโคกระบือให้มีชีวิตใหม่แล้วคุณผู้ชมเองก็ช่วยส่งเสริมการประกอบอาชีพของคนตาบอดแล้วก็ครอบครัวอีกด้วยค่ะ เราจะพักกันอีกครู่เดียวนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้าไปช่วยเหลือหญิงสาวคนหนึ่งค่ะ